ไว้นี่ครับสาวแย้มเนาะเอ้ยสาวยิ้มนะครับเพิ่นขายอย่างแน่นี่ขายผักพร้อมบ่
แม่น
ผักกับปลูกขนมเอาอย่างบ่มีเป๊ปซี่บ่
มีแต่
ขนมเวียดเป็นเส้นๆแบบนี้ ไม้อันนี้ไทยซันซิลเคลียร์ไฮยีนอันนี้ขนมข้าวเกรียบกุ้งแคบเวอร์นะครับปูไทยโอ้ส่วนของเพื่อนในส่วนมากมีแต่ขนมไทยเนี่ยเป็นทองหลายนี่มันแซ่บกว่าวะ
ฮะ
มันแซ่บกว่าเนาะแซ่บกว่าขนมเวียดเนี่ยขนมไทยแบบนี้ขนมเวียดเหรอแต่ก่อนของถ้าเป็นของเฮาเนี่ยมันจะมีช็อกโกแลตทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นซอสเนี่ยซอสซอสพริกซอสหมักเล่มใช่ไหม
ซอสมาเล่น อ๋อ
ซอสหมักเล่มกับซอสหมักเผ็ดนี่เดี๋ยวมันมีสองซอสไปที่เบสใช้เบสแฟดเอานี่เหรอปลาแฟดเหรอบ้านหนองแคนทุกคนเบ็ดกันเดียวไปสามคน
ก็เวลา
หนองแคนทุกคนบรรยากาศข้างๆวิวดีแฮะขนาดทางแบบนี้ยังมีรถอันพ่วงเลยเนี่ย
เป็นเครื่องผสมหินเลย
ฮะ
ที่เขามาส่งหินส่งหินเลย
บ่แม่นแหละเนาะรถพ่วงอันนี้มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์มันสิคนดิน
เหลืองร้านค่ะ
ป่าแถวนี้เขาเจ้าปลูกผักแบบนี้เลยทุกคนกลางมุ้งแบบปลูกผักกลางมุ้งอะปลูกผักกลางมุ้งอะนี่เลยนี่บ่สบายดีร้านสาวแย้มเหรอไม่นปะ ไปซักเครื่องอ๋อเพิ่นย้ายออกมาอยู่นี่บ่เฮือนไผอยู่นี่อ๋อเฮือนสาวแย้มที่เพิ่นว่ามาเอ็ดไว้อยู่นี่หั่นบ่โอ้ทุกคนป่าเพิ่นเพิ่นย้ายมาอยู่พี่สบายดีอันนี้บอกเฮือนเจ้าหาทางนั้นเดี๋ยวให้ไผสะ
ให้เอื้อไทย
อ๋อน้องสาวเจ้าบ่มาเลย
มากะหากะกลับไปวางหนึ่งนี่อายโทรนำเอา
บ่โอ้บ่เห็นกันซ้ำป้าเพิ่นมาเอ็ดเฮือนอยู่นี่เนาะว่า
เลย
อันนี้เพิ่นเห็นว่าหานเจ้าออกมาอยู่นี้ก็คือหานเจ้าว่าซั่นป่าเพิ่นมานอนเฝ้าอยู่นี่เหรอ
แม่นแหละ
อ่าทุกคนยามน้ำท่วมเรามาขายอยู่นี่บ่
แม่
บ่ได้เข้าไปแล้ว
บ่บ่ได้เข้าเอาไว้ให้เอื้อไทยอยู่
อืม ดูไอ้นี่ครับสาวแย้มเนาะเอ้ยสาวยิ้มนะครับเพิ่นขายอย่างแน่นี่ขายผักพร้อมบ่
แม่น
ผักกับปลูกขนมเอาอย่างบ่มีเป๊ปซี่บ่
มีแต่กระสิตุกใหญ่ล่ะ
ตุกใหญ่บ่
แม่น
เอา <laughs> ตุกใหญ่แบบใดใส่น้ำก้อนแบบนี้ได้บ่
ได้
เออเออเอาตุกใหญ่เอาตุกใหญ่ตุกนึงแล้วเจ้ากระเทใส่น้ำก้อนให้ค่อยหิ้วได้ฮะนะ
ได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นหมอน้อยๆนั้นกินเลยแต่ก่อนเพิ่นมีเป๊ปซี่ขวดน้อยเลยโอ้แม่นเป๊ปซี่เลยเนาะนึกว่าโค้กเป๊ปซี่แหละ
แม่เป๊ปซี่
เอาขวดนึงแล้วเจ้าก็ใส่แก้วให้เป็นเท่าไหร่ใส่จอกอันนั้นลูกสาวเหรอ
หลานหลาน
หลาน <laughs> หลานไปลูกลูกลูกอ้ายเหรอ
แม่
อ๋อมันกินข้าวกับยังอ่ะนะปลาแดก
ส้มผักลาบซี้นหมู
อ๋อลาบหมู
แม่น
อ่า
เอาสองจอกบ่
เอาจอกเดียวใส่น้ำก้อนแล้วเจ้าก็ใส่ถุงไอ้หิ้วแล้วก็เอาขวดนั้นน้ำเพราะว่าเอาแต่ขวดไปมันกินบ่ได้เด้
กล่องเดียว
<laughs> อืมแต่ก่อนเพิ่นย้ายออกมาแล้วเพิ่นเทปูนเรียบร้อยได้นี่อยู่นี่บ่ท่วมไหมเนาะน้ำฮะ
แม่นบ่ท่วม
อยู่นี่มันสูงบ้านนาเกียวเขาก็บ่ได้เข้ามาตั้งแต่น้ำท่วมเลยเขาก็เพิ่งจะได้เข้านี่ครับ
แม่น
ขนมเพิ่นขายหลากหลายขนาดโอ้แต่ว่าบ้านนาเกียวกันร้านค้าหลายขนาดเดียวนี้ฮะ
แม่น
แบบ
มันบ่อยากได้ขายแน่
อืมพุดขึ้นแบบป่าสามสี่ล้านพุดเข้าไปอีกฮะแต่ก่อนยังมีประมาณต้นแรกๆก็เข้าไปสองล้านวันนี้เข้าไปอีกสี่ห้าล้านตอนนี้ผมเป็นเกือบสิบแล้วบ่
ประมาณนั้นนะ
ป่าจะจะขายให้ไหวเนาะมีแต่คนขายเครื่องฮะ
มันหลายอะ
เอออันนั้นเพิ่นก็ย่านได้ผัวไทยอยู่น้องสาวเพิ่นฮะไม่เหรอ
มาแล้วอ้ายโทรนำเอา
บอกว่าแม่นเพิ่นติดใจบ่าวไทยแล้วบ่เพิ่นละบ่มาจักเทื่อบ่
หนึ่งเลย
โดย มีน้ำปั่นพร้อมนะ น้ำปั่นเครื่องเก่าอันนี้เครื่องปั่นเจ้าฮะ
ซื้อใหม่แล้ว
ซื้อใหม่แล้วอ๋อเครื่องเก่าพังแล้ว
เทแล้ว แม่
เครื่องเก่าที่เราเหลือแก้วสุดท้ายแล้วเพื่อนมันปั่นไม่ได้ฮะตอนนั้น
แม่ซื้อใหม่
ขนมเวียดทุกคน ขนมเวียดเป็นเส้นๆแบบนี้ ไม้ อันนี้ไทย ซันซิลเคลียร์ไฮยีน อันนี้ขนมข้าวเกรียบกุ้งแคบเวอร์ นะครับปูไทยโอ้จด ของเพื่อนในส่วนมากมีแต่ขนมไทยเนี่ย เป็นห้องหลายนี่ มันแซ่บกว่าวะ
ฮะ
มันแซ่บกว่าเนาะแซ่บกว่าขนมเวียดเลยขนมไทย มันนี่ขนมเวียดเหรอ แต่ก่อนของถ้าเป็นของเราเนี่ยมันจะมีช็อกโกแลตทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็นซอสอย่างซอสซอสพริก
ซอสมาเล่น
ซอสหมักเล่มคุณว่า
อ๋อ
ซอสหมักเล่มกับซอสหมักเทศเนี่ยมันมีสองซอส ซอสหมักเทศกับซอสมะเขือเทศ แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้อีก ที่เด็กน้อยมากินเผ็ดๆอ่ะ เป็นเท่าไหร่ ไม่ถูกใจอย่างนี้ไม่ถูกนะ
อืม
ไม่ได้เหรอไม่ได้เอาไปครับ
ได้
สามสิบอ่ะ
แม่
ไม่ได้ลองเป๊ปซี่ใส่ อันไข่มุกคือบ่าวนั่นเนาะ คือสาวอะ สาวกระเทยมหาใจ มากินเป๊ปซี่ใส่อันใส่ไข่มุก <laughs> นี่ค่อยเอาเบอร์น้อยให้เจ้าบอก
จะมีเอาเอาใบห้าสิบ
เดี๋ยวเอาเบอร์ สามสิบ เออใช่ เดี๋ยวไม่น่ามาแวะใหม่ถ้าได้ผ่านมา นี่ครับอยู่บ้านบ้านบ้านนาเกียวอันนี้บ้านเออบ้านบ้านอย่างบ้านหนองแคนนอกเหรอ สองอันนี้มันเอิ้นคือกันเหรอ
อันนี้บ้านน้องแคน
หนองแคนกับทางในกับบ้านหนองแคน
แม่
บ่แม่นบ่แม่น
อันนี้น้องแคน
หนองแคนรวมกันเบิดเลยบ่มีหนองแคนนอกหนองแคนในอ๋อ ป่าทุกคนห้องน้ำเพื่อนนอนอยู่หาผู้
แม่น
ป้อดคือไปเอ็ดไก่แท้
เดินกว้างขนาด
เดินคือกว้างแท้เจ้าซื้อเท่าใดนี่ผู้ไปฮอดผู้ไปสุดผู้
แม่
ป้าดจักจักเฮกตาร์
ก็บ่ฮู้เพราะว่าเป็นดินน้าสาว
บ่มาซื้อต่อเพื่อนบ่
บอกบ่ได้ซื้อเพิ่นให้อยู่เพิ่นแบ่งดินให้อยู่
อ๋อแบ่งอันนี้กันยังบ่ได้แบ่งมันบ่ทางปลูกมะม่วงปลูก
แม่ แต่เพิ่นให้อยู่เฝ้าสวนเพิ่นอยู่
ปลูกทุกอย่างบ่เฮือนทางหลังน่ะก็ญาติบ่
แม่นบ้านเอื้อยอะ
ตั้งเสา โอ้เบิ่งห้องน้ำอยู่ผู้ แต่ว่ายามมะม่วงแต่สิได้กินหลายเนาะ
แม่
เฮือนไผซะนี่
คนในบ้านนะ
คือมีถึงเสาถึงตั้งขึ้นแล้วมันหลายหลังบ่
แม่นหลายหลัง
ว่าแต่ว่าอยู่นี่หาข้าเจ้าบ่มักเทหินเข้าไปนะครับข้าเจ้าฝังเสาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยก่ออิฐขึ้นแล้วก็เอาดินเข้าแล้วก็สุดท้ายคือหลังคา เนาะ <laughs> ให้มันเอาฝนมันลงให้มันอันนั้นก่อนแต่ว่าถ้าเฮานี่ว่าย่านเหล็กเป็นสนิมก่อน นะฝากร้านด้วยครับนี่เลยสาว ยิ้มสาวแย้มนะครับอยู่นี่โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วดีครับ